สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันหน่อยล่าสุดนะคะ มีแฟนๆได้แชร์คลิปรูปภาพพร้อมกับวิดีโอกับเทศกาลดนตรี Global Citizen นะคะที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา น้องลิซ่าคือหนึ่งในนักร้องหลักนะคะที่จะขึ้นแสดงในฐานะ Headliner ซึ่งงานนะคะก็จะมีขึ้นในวันที่ 28-29 กันยายนนี้ค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไป แฟนๆนี้ต่างก็แชร์กันนะคะ แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก บอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะ รอการแสดงของลิซ่ากับ Global Citizen ไม่ไหวแล้ว แฟนๆ ต่างก็ให้กำลังใจน้องลิซ่านะคะ คาดว่าน่าจะซ้อมการแสดงอย่างหนักหน่วงพอสมควรค่ะ ก็มารอดูกันต่อไป ในส่วนของช่วงนี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์แห่ง ParisFashionWeek ระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึง 1 ตุลาคมนะคะ ในส่วนของน้องลิซ่าของเราในฐานะ House Ambassador ของแบรนด์ LouisVuitton ค่ะ ก็จะปิดท้ายแฟชั่นในวันที่ 1 ตุลาคม ล่าสุดเลยนะคะ พี่จีซูสวยมากเฉิดฉายมากเลยนะคะ กับลุครวบตึงมินิเดรสสีดำ แฟชั่นของแบรนด์ Dior นะคะ ในเครือ LVMH ขณะที่รับชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์นะคะ ตามคลิปก็จะมี CEO เฟเดริกอาโน โรซาเรีย พี่จีซู เดลฟินอาโนนะคะ แล้วก็มีราชินีแห่งนอร์เวย์ค่ะซอนยาฮารันเซน แล้วก็มีสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสนะคะบิจิตมาครง แล้วก็เจ้าของในเครือ LVMH เบอร์นาร์ดอาโนนั่นเองละค่ะ ทางด้านของแฟนๆ ต่างก็พูดขึ้นแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ออกมาชื่นชมอวยชมพี่จีซูกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่านะคะ ก็ออกมาขึ้นแท็กขึ้นเทรนด์กันรอแล้วค่ะ ซึ่งในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะ มียอดรีทวิตมากกว่า 200,000 รีทวิตแล้วนั่นเองละค่ะ เรียกได้ว่ามีงานไม่หยุดไม่พักนะคะ ก็มารอดูกันต่อไปค่ะ ถ้าทีมแม่ๆมีข้อมูลเรื่องราวใดๆอยากอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแชร์เรื่องราวแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ